ลองมาดูนะครับ ตัวอย่างของแบบสอบถามนะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้หรือประยุกต์ใช้ได้ ไม่ได้หมายความว่าทั้งฉบับจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่หมายความว่าแบบสอบถามเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็รูปแบบของแบบสอบถามเนี่ยมีแบบไหนบ้าง แบบสอบถามเนี่ยส่วนที่เป็นส่วนเริ่มต้นเนี่ยเป็นการแนะนำเกี่ยวกับแบบสอบถามว่า แบบสอบถามอันเนี้ยคนที่ทำเนี่ยเป็นใคร จะทำเรื่องอะไร มีวัตถุประสงค์อะไร มีข้อคำถามอะไรบ้าง เอาไปใช้ประโยชน์อะไร ข้อมูลการติดต่อ คนที่เป็นเจ้าของเรื่องเรื่องนี้ว่าจะติดต่ออย่างไร ส่วนที่สองจะเป็นส่วนคำอธิบายศัพท์ เนื่องจากว่าในแบบสอบถามเนี่ยบางทีมันมีตัวแปรบางตัวแปรเนี่ยหรือข้อคำถามหรือคำบางคำเนี่ยที่เราควรจะให้เขาเข้าใจตรงกันเนี่ยเราก็ควรจะเขียนความหมายไว้ก่อนอธิบายความหมายว่าหมายถึงอะไร เช่นการเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยหมายถึงอะไร หมายถึงการเรียนผ่านโปรแกรม Google Meet โปรแกรม Zoom หรือว่าบางทีเนี่ยเด็กบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่ได้เรียนด้วยโปรแกรมพวกนี้นะเขาเรียนผ่านทางทีวี ช่องรายการทีวีต่างๆพวกนี้เราก็ต้องเขียนอธิบายไปนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งคำสองคำต่างๆพวกนี้ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็นข้อมูลทั่วไปเนี่ยเป็นลักษณะทางประชากรก่อนลักษณะทางประชากรเนี่ยก็ต้องดูนะฮะว่าเราต้องการจะเอาตัวแปรอะไรมาบ้างที่จะมาใช้แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเพศตำแหน่งอายุเห็นไหมฮะอายุเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างในลักษณะเป็นแบบเป็นกรุ๊ปอันนี้ก็จะเยอะไปหน่อยหนึ่งทำไมจึงไม่ใช้เป็นแบบที่เรียกว่าใส่เติมไปเลยนะเป็นตัวเลขอายุเท่าไหร่เลยล่ะก็มีหลายสาเหตุนะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มตัวอย่างบางทีเนี่ยเขาไม่อยากบอกอายุตรงๆ ถ้าเป็น คนที่อายุระหว่างประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ย หรือห้าสิบเนี่ยก็จะแบบบางทีก็ไม่อยากบอกอายุ ของตัวเองจริงๆว่าอายุเท่าไหร่ เราก็ทำเป็นช่วงๆอย่างนี้ก็ลด <coughs> การไม่ให้คำตอบ ได้เยอะนะ เราอาจจะแบ่งเป็นอะไรนะ หลายกลุ่ม หลายรูปแบบนะ บางทีก็จะแบ่งในลักษณะที่ว่าอายุต่ำกว่าสิบห้า สิบห้าถึงหกสิบ หกสิบขึ้นไป เห็นไหมฮะเข้าใจไหมฮะ ผมบอกงี้ก็คือจะเป็นลักษณะของคนที่ มีงานทำ หรือว่า ยังเป็นเด็ก หรือว่าเป็นผู้สูงอายุ เราอาจจะเป็นสองกลุ่มก็ได้นะอายุถ้าหากว่าเรา ต้องการจะศึกษาว่าเป็นกลุ่มคนที่เป็นสูงวัยแล้วยังไม่เป็นสูงวัยอย่างเงี้ย เป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะก็ นะหกสิบปีขึ้นไป ต่ำกว่าหกสิบปีอย่างนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การวิจัยเรา หรือต้องการจะดูระหว่างวัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่อย่างเงี้ย หรือปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้แบบนี้แล้วนะตรงเนี้ย เป็นกลุ่ม generation แล้ว ส่วนเพศเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะปัจจุบันนี้ก็ สองเพศอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้แล้ว ก็อาจจะต้องมีเพศทางเลือกเข้ามา ต่อไปเรื่องอาชีพก็เหมือนกันฮะอาชีพนี่โอ้โหถ้าแบ่งตามมาตรฐานอาชีพนี่จะละเอียดมากแบบสอบถามมันก็จะยาว ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการ เอาอาชีพ แบบไหนเปรียบเทียบอะไรอย่างไร อย่างเมืองทีเนี่ยผมก็ แบ่งเอาง่ายๆอาชีพเช่น เกษตรกรรมประมง อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคนทำงานอยู่ใน หน่วยงานของรัฐเอกชน หรือเป็นผู้ใช้แรงงานอันนี้ก็กลุ่มใหญ่ๆที่เรา สามารถ category ได้หรือแบ่งกลุ่มได้ที่เห็นอยู่กันในสังคม รายได้ก็เหมือนกันครับ ถ้า เรียกว่าได้ตัวเลขมาเป็นแบบตรงๆอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยนะกลัวว่าเขาจะไม่ตอบเนี่ยหรือส่วนใหญ่คนไม่ตอบเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งกลุ่มรายได้ก็ได้ หรือ เราอาจจะบอกว่าเอ้ยวัดเรื่องของเป็นคนที่มีรายได้สูงรายได้ปานกลาง รายได้ต่ำก็ได้วัดจากความรู้สึกของเขาเองก็ได้ ถ้าเราไม่ต้องการตัวเลขนะ ประเด็นต่อไปส่วนที่สองเนี่ย นะก็จะเป็นลักษณะยกตัวอย่างเช่นจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการวัดจริงๆนะ คำถามก็อาจจะเป็นเนี่ย หลายคำตอบ นี่ก็คือตอบได้เป็นฮะหลายคำตอบนะ การตอบหลายคำตอบเนี่ยนิสิตต้องมั่นใจนะว่าเมื่อได้คำตอบมาแล้ววิเคราะห์ได้ บางทีก็จะมีความยุ่งนิดนึง แต่ปัจจุบันเนี่ย คำถามแบบนี้นะตัว โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย บางค่ายเนี่ยเขาสามารถที่จำแนกให้ได้ นะว่าเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะ ตัวไหนมากที่สุดตัวไหนรองลงมา อย่างยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม ที่เราเก็บด้วย Google Form อย่างเงี้ย เราเอาไปทำด้วยโปรแกรม Awesome Table อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู นะก็จะมีวิธีการที่เราจะเขาเรียกว่าทำให้มันแสดงผลในลักษณะที่เรียกว่าเป็นลักษณะเป็น word cloud หรือ label cloud ก็ได้นะใช้คำว่า label cloud ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรืออย่างเนี้ยตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบเห็นไหม เราก็ต้องวงเล็บไว้ว่าตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ แต่อันนี้ถ้าเราบอกว่าเป็นไงฮะ ท่านติดต่อกับครอบครัวของท่านที่ประเทศของท่านด้วยวิธีใดมากที่สุดถ้ามากที่สุดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งคำตอบนะ แต่อย่างเงี้ยเราบอกว่าเคยไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ตอบได้หลายคำตอบ อ่า บางทีบางอย่างเราต้องมีวงเล็บอธิบายไว้นะให้มันชัดเจนว่าคืออะไร อันนี้แบบ ที่เราเห็นกันมากที่สุดก็คือจะเป็นแบบ rating scale เนี่ย rating scale มี คลาสสิกที่สุด หรือดั้งเดิมที่สุดเนี่ยก็คือ ห้าเลเวล ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีประเภทแบบสิบเลเวลนะ ถ้าเป็นสิบเลเวลเมื่อไหร่เนี่ยหรือบางทีก็มีเจ็ดนะฮะมีห้ามีเจ็ดมีสิบ สมมติตัวอย่างเนี้ยสิบ เลเวล ในสิบเลเวลเนี่ยก็จะ แบ่งนะแบ่งคะแนนว่า คะแนนขนาดนี้อยู่ระดับไหนนี้อยู่เอาสอง rate นี้ นะฮะสองมาตรมาตรที่เป็นตัวเลข numeric หรือเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพเนี่ยมาผสมกันก็ได้ นะเพื่อให้เกิดความ ง่ายในการตอบ หรือเป็นการแบ่งสเกล ให้มันชัดเจนขึ้น นี่เป็นแบบสิบ scale rating อันนี้ก็ถ้าเป็นนิสิตเนี่ยที่เรียน สายที่เรียกว่าการจัดการบริการสังคมเนี่ย อันนี้ต้องใช้เลยครับเนี่ย เป็นคำเป็นคำตอบหรือเป็น rating scale แบบเปรียบเทียบ คือก่อนที่อะไรนะ ก่อนที่จะได้รับบริการ เป็นความคาดหวัง แล้วก็หลังจากได้รับบริการ อันนี้เราก็เรียกว่าถ้าเป็นตามทฤษฎีเรื่องของ คุณภาพการให้บริการก็คือ นะเรื่องของ expect ความคาดหวัง ส่วนนี้ก็คืออะไรนะ perceive สิ่งที่ได้รับ เสร็จแล้วก็มาคำนวณหา ลักษณะอะไรนะครับเปรียบเทียบดู ว่าค่าไหนสูง ถ้าสิ่งที่ได้รับมันสูงกว่าคาดหวังเนี่ย ก็แสดงว่า ดี แต่ถ้าความคาดหวังมันสูงกว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ย หรือสิ่งที่ได้รับมันต่ำกว่าเนี่ยแสดงว่าไม่ดี เสร็จแล้วก็ยังมาหาคำนวณหาช่องว่างอีกว่าอันไหนเนี่ยมันช่องว่างเยอะถ้าช่องว่างเยอะก็แสดงว่าต้องปรับปรุง อันนี้คือเป็นแบบคล้ายๆกับ เคยไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็คือเป็นแบบเป็นตาราง นะก็จะเป็นแบบมีไม่มี อันนี้ก็เป็นแบบ คำถามที่มีคำตอบเหมือนเหมือนกัน นะประเภทแบบต้องการแค่มีกับไม่มีเท่านั้นเองเนี่ยถามแค่นี้ เวลาลงโค้ดเนี่ยลงรหัสเนี่ยเราก็ต้องลงแบบมีเนี่ย ให้เป็นหนึ่งคะแนนไม่มีเนี่ยให้เป็นศูนย์ ง่ายๆ อันนี้เป็นไงฮะก็จะเป็นลักษณะ เป็นการทดสอบความรู้นะ เนี่ยคำถามแบบนี้เป็นการทดสอบความรู้ เราต้องมีเฉลยนะ เฉลยว่าข้อไหนเนี่ยถูกข้อไหนผิด อย่างยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ย ประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลของหน่วยงานของรัฐหากข้อมูลนั้นเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และความปลอดภัยของประชาชน ข้อนี้ถ้าตอบถูกเนี่ยได้หนึ่งคะแนน ถ้าไม่แน่ใจหรือผิดเนี่ยมันได้ศูนย์นะ ส่วน ข้อไหนครับที่มันตรงกันข้ามข้อนี้ฮะข้อสาม เนี่ย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่นให้ทั่วถึง และเท่าเทียมกันทั่วประเทศเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นเนี่ย อันนี้ถ้าตอบถูกเนี่ย ได้ศูนย์นะฮะ ไม่แน่ใจก็ศูนย์แต่ถ้าตอบว่าผิดเนี่ยได้หนึ่งนะฮะ เพราะหน้าที่ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศ ตอนนั้นน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ นะฮะ สี่สิบ ให้เท่าเทียมกันทั่วประเทศเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐ ไม่ใช่ท้องถิ่นก็คือรัฐบาลกลางเลย ฉะนั้นถ้าใครตอบผิดเนี่ยแสดงว่ารู้จริงนะข้อนี้ ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะ เวลากรอกคะแนนเวลากรอกข้อมูลเข้าไปยังอะไรนะไอ้ระบบประมวลผลหรือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณก็ต้องกรอกให้ถูกนะต้องแปลงคะแนนก่อน นะต้องตรวจข้อสอบก่อนนะฮะว่าเขาตอบถูกหรือตอบผิดจะให้หนึ่งหรือให้ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจัดอันดับนะ จัดอันดับนี่โดยส่วนใหญ่ก็จัดอันดับประมาณ หนึ่งถึงสามอันดับ ถ้ามากกว่านั้นก็มันก็เท่าที่ดูนะถ้ามากกว่านั้นก็จะจัดยากนะ อันนี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะเวลาทำแบบสอบถามที่เป็นแบบ Google Form จะทำยังไง อันนี้ก็จัดอันดับ นะก็จะมาดูว่าเฮ้ยคนเลือก อันไหนเนี่ยมากที่สุดติดต่อกันมากที่สุด อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์ อันดับหนึ่ง ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับคนก็จะติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ แต่ละหน่วยงานก็จะมีอะไรนะ Facebook Official ไลน์ Official ต่างๆทำนองนี้ อีกอันหนึ่งที่มีเนี่ยก็คือส่วนนี้ครับ เป็นปลายเปิด หลายคนเนี่ยทำแล้วปลายเปิดแต่ไม่ได้เอามาใช้นะ ถ้าไม่ได้เอามาใช้เนี่ยก็อย่าไปใส่ครับ ยกเว้นต้องการใช้จริงๆ แต่ถ้าใช้เนี่ยนะฮะก็จะยุ่งนิดหนึ่ง คุณต้องมานั่งอ่านทีละฉบับทีละฉบับเพื่อประมวลผลว่าเขาตอบเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยังไง ก็จะเหมาะกับให้คนแสดงความคิดเห็นรายละเอียดอิสระที่ผมบอกว่ามีทั้งแบบปลายปิดปลายเปิดเนี่ยนะฮะ นะครับอันนี้ก็ต้องแยกดูนะว่าเข้าใจนะฮะคงเข้าใจนะว่าแบบไหนปลายเปิดแบบไหนปลายปิดอันเนี้ยนะอันนี้ปลายปิดนะเนี่ย อันนี้ก็แบบปลายเปิดนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ นะครับเป็นตัวอย่างนะครับว่าแบบสอบถามเนี่ยในหนึ่งฉบับเวลาคุณจะสร้างมาเนี่ยนะครับ มันมี ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างแบบ เลือกตอบไม่มี rating scale เลยนะอันนี้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นผสมเห็นไหมครับ มีคำชี้แจง นะฮะ มีคำแนะนำในการตอบ แบบสอบถาม ข้อมูลทั่วไป ก็จะมีทั้งปลายปิดปลายเปิดนะ แล้วก็แทรกด้วย เนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นแบบตอบได้หลายข้อสมาชิกในครอบครัวของท่านมีอายุ กลุ่มไหนบ้าง อย่างเนี้ย มีเรตติ้งเห็นไหม rating scale มีแบบไหนครับ อันนี้แบบ rating scale แบบเลือกตอบ เนี่ย rating scale บางทีก็แทรกไปเลยนะเป็นเอาง่ายๆทำให้เขาตอบง่ายๆมันเป็น rating นะครับ อันนี้ก็ตอบได้หลายข้อ จัดอันดับมีไหมลองดูนะครับก็ เนี่ยครับวิธีการติดต่ออันนี้ก็หลายมิตินิดนึง นะติดต่อผู้ใหญ่บ้านติดต่อกำนันด้วยวิธีไหนคือบางทีเนี่ยรูปแบบของคำตอบเนี่ยเราสร้างเป็นตารางได้ ให้มันตอบได้ง่ายๆเนี่ยก็เอามาสร้างเป็นตารางซะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะจัดอันดับความต้องการในการติดต่อสามลำดับนะ นะครับ ลำดับที่ต้องการ ก็ตอบได้สามนะแม้ว่าจะมีกี่ข้อครับนะฮะเจ็ดข้อเนี่ยแต่ก็ตอบได้สามลำดับสามลำดับความต้องการครับ อันนี้ก็แบบว่า เคยไม่เคย นะใช้บริการไหม คือคำถามมันลักษณะเหมือนเหมือนกันเงี้ยแล้วก็เอามาทำเป็นตารางให้มันตอบง่ายๆดูง่ายๆซะ อันนี้ก็เหมือนกันรู้จัก นะไม่รู้จัก หรือเคยใช้อย่างเงี้ย นะครับก็จะมีคะแนนไม่ไม่เหมือนกันนะระดับคะแนนไม่รู้จักเลยอาจจะศูนย์ รู้จักแต่ ไม่เคยใช้อาจจะหนึ่ง นะฮะเคยใช้ก็คือได้เป็นสองเลยทำนองนี้นะครับก็ นะการให้คะแนน นะหรือว่าการลงโค้ดต่างๆพวกนี้ก็แตกต่างออกไป อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าปลายเปิดครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ เราออกแบบดีไซน์อย่างเนี้ยสิบห้าเนี่ย อุปกรณ์ชนิดใดที่ท่าน และสมาชิกในครอบครัวเห็นว่าเหมาะสมกับการใช้ติดต่อ กับรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์มากที่สุด เห็นไหมมากที่สุด ก็ ตอบได้ข้อเดียว แต่ถ้า เหมาะสมในการใช้ติดต่อบริการ ภาครัฐ ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย แค่นี้ไม่มีคำว่ามากสุดเนี่ยเขาก็อาจจะตอบ สองข้อสามข้อก็ได้เราก็ต้องบอกว่าตอบเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อก็ต้องเขียนไว้นะว่าเราจะเอาแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะที่เป็นของจริงนะครับที่ ใช้ในการเก็บข้อมูล นะฮะในการทำวิจัยครับ